สวัสดีค่ะมาพบกับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองค่ะ ตอนนี้เรา ทำอะไรอยู่คะแม่
ทะลุเลยครับ
นะพี่แซม คุณพ่อพาพี่แซม มาทำอะไรคะนี่
อ๋อวันนี้นะครับคือทาง เอฟ ซี นะครับ อ่า จองตัวพี่แซมนะครับ จะพาอ่าอยากให้พี่แซมพาทัวร์ในอ่าหมู่บ้านช้างนะครับนี่ ในละแวกนี้นะครับ ก็ มากับจะเตรียม ที่นั่งให้กับแขก วี ไอ พี นะครับ เพื่อจะเดินเที่ยวในวันนี้นะครับ ไม่รู้จะพาไปตรงไหนบ้าง เราต้องติดตามนะครับ ว่าจะพาไปบ้านใครบ้าง เพราะว่ามาจองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อ่า ต้องรอชมนะครับ ว่าจะไปบ้านใครบ้างนะครับ
ต้องรอชมก่อนว่าจะเป็นใคร
เป็นใครใช่ไหม เรารู้จักหรือเปล่า เขาเขาอาจจะรู้จักเราแต่เราไม่รู้จักเขานะครับ
ต้องมาแต่ว่า ไม่รู้จักชื่อเขา
อืม เดี๋ยวเสริมรอกันครับ เตรียมที่นั่งก่อน เตรียมที่นั่งก่อนนะครับ อากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเย็นๆนะครับ เย็นๆ
เย็นเย็น
อืม
โอเค
นานๆจะได้ใส่นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นดี เต้นตื่น
ตื่นเต้น
เพื่อเจ็บเจ็บ
รู้สึกเก่ง
แค่นั้นตายเอง นี่ก็คือเตรียมใส่แยงรอค่ะแต่ว่าแขกยังมาไม่ถึงนะคะ
จะให้เค้กรอนะ
ใช่เราต้องเตรียมตัวรอแขกนะคะ
เค้กไข่มุกก่อน
ของไม่ไม่มีหนวดไม่มีเครา
อืม
ตัดแล้วไง เอาหัวกระสุน
ตัดไปตอนไหน
ตอนนี้พี่แซมเราก็ อ่าใส่แยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรอรอ อ่า เจ้าภาพนะคะรอ เขาเรียกอะไรเนาะรอแขกนะคะแขก วี ไอ พี ของเราในวันนี้นะคะว่าจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวมาเจอเจอกันนะคะ อืม หมวกเจ้าอยู่ไหน ฮะ หมวกแดงอยู่ไหน ฮะ โอ้ น่าจะมากันแล้วนะคะพอดีเลย ใส่แยงเสร็จก็มาถึงพอดีเลยนะคะ อยู่ตรงไหนไง แผน เดี๋ยวหาหมวกให้ใครสอนก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาค่ะมาตามกำหนดนัดหมายนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใจเป็นไงบ้าง
โอเคแล้วค่ะ
เมื่อเมื่อกลางวันนี้นั่งอยู่ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นซ้อนมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
มา
เกดน้องหายไวนะ
เริ่มหิวแล้ว นี่ค่ะ เอฟ ซี ของเรา เอาวันนี้ค่ะ เฮ้ ถั่วพู
ไป ไปฉี่ก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวกลับมาลอดท้องจะลอดท้องก่อนค่อยไปเอา
แล้วแต่ค่ะ
ลอดท้องก่อนค่อยไปไหมหรือจะฉี่ไปก่อน อ่ะให้ให้ให้พี่แซมกินก่อน
อ๋อให้พี่แซมกินก่อนค่ะ
แล้วเราก็ลอดท้องก่อนเนาะ
เออรอท้องก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ
ให้เวลาพี่แซมกินก่อน
ดอกไม้สักครู่นะ ไหนยังไม่อิ่มอีกบ่หมู นอนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอทำดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะตอนนี้เราก็เตรียมดอกไม้ ธูปเทียนนะคะ ขันห้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาเร็วหมูเร็ว ถือกล้องเราหน่อยมา พารอดวะทางนั้นมา
เดี๋ยวพี่ใส่รวมไปเลยเนาะ
ได้ค่ะ ใช้ครูค่ะ เอาหันหัวไปด้านก็ได้
ข้างไหนข้างนี้เหรอ
ถือแล้วก็อธิษฐานด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อรอดคนเดียวค่ะ
เอารถคนเดียวใช่ไหม
แต่ไม่
อธิษฐานก่อนเลย
นี่ค่ะ ไข่มุกไข่มุก นี่ก็น่าจะมาจากบ้าน เป๊ปซี่มาแล้วนะคะนี่ เอฟ ซี ขายเป๊ปซี่เมื่อวานไปทัวร์บ้านเป๊ปซี่นะคะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ก็มาถึงซุ้มน้ำเงินนะคะ
อาสาธุสาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อม นมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง พระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ พระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระธาตุจุฬามณีพระศรีสรรเพชรพระธรรมแฝงทั้งสี่หมื่นพระธรรมขันธ์ทั้งหมดข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระบารมีติดตัวพระทัยของข้าพเจ้า ข้าข้าพเจ้าทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์ขอเดชเดชะคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ครูเทวาลงมา
อ่าเดี๋ยวเสร็จจากอ่าลอดท้องช้างก็จะได้
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าณบัดนี้เถิดสาธุสาธุข้าพเจ้าขอบูชาคุณพระครูประกรรม
พาคุณแม่ เอฟซีนะคะ อ่านั่งพี่แซมทัวร์นะคะนี่ก็จะ
พระครูหมดเข้าพระครูหมอหลวงหมอกรรมหมอเทียมหมอมหมออาจารย์กรรมทุกกรรมเต
คลิปนี้ก็อาจจะได้ชมย้อนหลังนะคะ
ผู้ย่าตายายผู้ย่าตาเตเจสุติสถานะตรงนี้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องคลองบึง อ่าขอบารมีจากพญาคชสารไม่ว่าพลายแสนสั้นจงปกปักรักษาดูแลคุ้มครอง อ่าคนที่ที่จะรอดท้องช้างตรงนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดการสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจที่ปรารถนาและต้องการขอบารมีพระครูประกรรมจงลงมาดลดาลประทานพร ให้คนที่เขาเรียนเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ เอาหมูเอาติดแล้วบ่
อ่ะเดี๋ยวให้ไปฟังก็พารอด
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมูมาถือกล้องตรงนี้ นี่ถือ เออมาให้ เอาถือกล้องนี้
โอ้ใครจะไหวไหมเนาะจัด
อ่านั่งตรงนี้แหละอ่า บรรยายต่อครับตรงนี้แหละ
ตอนนี้พี่แซมก็ จะให้ แม่แม่ เอฟ ซีลอดท้องช้างนะครับ
มามาเด้อขวัญเอ้ยลอดท้องช้างหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรขอให้พญาช้างใหญ่ไพศาล จงกำจัดปัดเป่าให้หมดเด้อเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้หายเคราะห์ปีขอให้หาย ดับสูญหายตั้งแต่วันนี้บัดนี้เด้อดับกระสุนหมดกระสุนคากระสุน ไอ้สัพพเคราะห์ทั้งมวลให้สูญไปด้วยนะโมพุทธายะนะมะอาอู สาธุสาธุสาธุดูข้าพเจ้าขอบารมีจากพญาคชสารสายแสนสั้น อาจงปกปักรักษาคุ้มครอง คุณพี่ที่รอดทองวันนี้ก็ขอให้ทำกิจการเจริญรุ่งเรืองในที่การงานเจริญก้าวหน้าการค้าก้าวไกลทำ
ไหนไม่บรรยายไหม
ขอให้ได้ใจ
งานยายอยู่
เหรอนึกว่าไม่
ขอเปิดหูเปิดตา
แต่ไม่แต่ไม่มี
บรรยายให้
ยาขอบารมีพระครูประกรรมจงลงมาบันดาลประทานพรให้เป็นลานด้วยเถิด
เรื่องบรรยาย
อ่าตอนนี้ก็ลอดท้องช้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับพี่แซมนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปเลยค่ะถ่ายรูปก่อนนะคะอ่ะจับงาเสริมดวงเสริมบารมีเลยค่ะ จากอ่า
หูใหญ่มากพี่แซม
ใหญ่มาก
ฝั่งฝั่งนู้นดีกว่าไหมครับฝั่งนี้หญ้าปิดหน้าครับ
อ่า พี่แซมรู้สึกจะให้ธรรมชาติเหลือเกิน
ขอจับหน่อยนะคะพี่แซม
ครับ
จับหน่อยนะ
อืม
มืดไหมครับมืดไหม
อ่าเปิดเปิดหน้าก่อนค่ะ อืมมาถึงเดือนนะคะก็ มาเจอตัวจริงเสียงจริงพี่แซมนะคะ จากคุณพี่อะไรคะเนี่ย คุณพี่รัตน์นะคะ อืม คืออันนี้คือได้มาสัมผัสกับช้างโดยแท้จริงเลยค่ะไปเกือบทุกบ้านแล้วมั้งคะนี่ <laughs> เป๊ปซี่บัวบานนะคะไปถึงทุกที่แล้ว โน่นพี่แซมก็ห่วงกิน
บุ๋มมา
ย่าก็จะเหน็บนะคะ
มาบุ๋มบุ๋มมาถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่าย
ไปเลยค่ะมา
ไปเร็ว
อะไรครับอะไรครับไม่เป็นไรง่ายมาถือพานไหมครับ
โอ้พี่แซมนะ
อืม โอ้ยงานไม่ไหวหรอกงานเจ็บขา
ลบลบหน่อยลูกพี่
เฮ้ยลูกพี่มานี่มานี่
เฮ้ย เออติดตีเลย ลบยี่
มานี่ดูผู้จัดการค่ะดูผู้จัดการวุ่นวาย
เอาเลยครับนี่
ใกล้ๆเลยค่ะมาใกล้ๆเลยค่ะ
มาตรงกลางกลางตรงนี้ครับนี่ขยับมาตรงปลายปลายนี่จับง่าย
เอ อ
อ้าว
บุ๋มเปิดหน้าเปิดหน้ากาก
<laughs>
เอ๊ะยี่ เห็นไหม
ดู
เห็นไหม
แย่งซีนค่ะพวกนี้แย่งซีนเลยสองผู้จัดการ อ่ามองกล้องเลยค่ะ อืมเดี๋ยวก่อนจะทัวร์นะคะก็ลอดท้องช้างนะคะแล้วก็ถ่ายภาพกับพี่แซมก่อนค่ะเสริมดวงเสริมบารมีนะคะ อืม
ไม่ไปได้ไหนอ่ะ
ไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแม่ไลฟ์เวลาทัวร์นะคะอ่ะก่อน อันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้สดไลฟ์สดให้ชมก่อนหน้านี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ